ผู้โดยสารเดือดแท็กซี่โกงใช้มิเตอร์จรวดแค่ สิบหก กิโลเมตรโดนเกือบ สี่ร้อย บาทกระพริบตาเลขเปลี่ยน
ชั้นเอ่อชั้นบนครับ
ผู้โดยสารเดือดโดนแท็กซี่โกงใช้มิเตอร์จรวดระยะทางแค่ สิบหก กิโลเมตรโดนไปเกือบ สี่ร้อย บาทขนาดกระพริบตาเลขก็เปลี่ยนแถมไม่ติดทะเบียนหลัง วันที่ หนึ่ง เมษายน หกสิบหก ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากผู้เสียหายรายหนึ่งหลังเรียกใช้บริการรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองจาก บี ที เอส หมอชิตไปส่งสนามบินดอนเมืองแต่กลับถูกโกงมิเตอร์เพราะสังเกตเห็นว่าเลขมิเตอร์ขึ้นเร็วกว่าปกติโดยผู้เสียหายระบุว่าได้เรียกรถแท็กซี่คันดังกล่าวจาก บี ที เอส หมอชิตเพื่อให้ส่งยังสนามบินดอนเมืองเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งรถคันนี้มีแต่ป้ายทะเบียนหน้าไม่มีป้ายทะเบียนหลัง ส่วนในรถก็ไม่มีสติกเกอร์หมายเลขทะเบียนติดไว้ที่ประตูแต่อย่างใดจากนั้นแท็กซี่ก็ขับไปส่งที่สนามบินดอนเมือง บริเวณผู้โดยสารขาออกเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีรวมระยะทางประมาณ สิบหก กิโลเมตรกว่าๆแต่ระหว่างนั้นกลับเห็นสิ่งผิดสังเกตเนื่องจากมิเตอร์พุ่งขึ้นเร็วมากซึ่งโชเฟอร์นั้นพูดจาสุภาพไม่มีอาการก้าวร้าวแต่อย่างใดส่วนค่าใช้บริการ สามร้อยหกสิบห้า บาท ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้ทวงถามเรื่องมิเตอร์ผิดปกติเพราะจะรีบไปทำงานประกอบกับไม่อยากมีเรื่องในขณะนั้นซึ่งอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบแท็กซี่ที่เอาเปรียบผู้โดยสารด้วย